คร่าวหงษ์หินนะครับ มาถึงบทตี้ 9 ต๋อนตี้ 14 แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านแบบภาษาล้านนาเก๊าเหง้าหื้อดูนะครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบดูกับภาษาปริวรรตแบบตี้ 2 และแบบตี้ 3 นะครับ ว่าแตกต่างกั๋นอย่างใด เอ๊ะ เก๊าเหง้าเป๋นอย่างอี้นะครับ เสียงออกมาเป๋นอย่างใดนะครับ ลองเอาไปดู คนตี้บ่ได้เฮียนภาษาล้านนามาก็ฟังเสียงดูแล้วก็ไปเปิดดูตี้ภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 นะครับ ว่า อ๋อ เสียงออกมาอย่างอี้ ตั๋วเปิ้นเขียนอย่างอี้ เอี้ยนะครับ ลองดูนะครับ เจิญติดต๋ามฮับฟังได้เลยนะครับ เจ้ากำมารน้อย ตอบถ้อยเจียรจ๋า ว่าปิยาภา ตี้ฮักแห่งข้า ปี้บ่ทิ้งตุ้ม แม่จันดั้นฟ้า ปิยาภา ตี้ฮัก หอมกับองค์ จูบจมพระพักตร์ ว่าอย่าโศกเศร้าวิงวอน อยู่ตกต่างค้าย ข้ามด่านเขาขอน อดสาดำดอน มาเถิงฮอดเจ้า ก็เพราะปี้หวังได้นางน้องเนา มาเป๋นสายาฮ่วมฮัก ยังก้อยอุดม สมความใฝ่มัก ขอได้ฮ่วมเสี้ยงจีวัง เจ้นจีวิตบ่มิดอาตัง ปี้บ่ลืมยัง น้องฮักแห่งข้า นี้ก๋านจ๋ำเป๋น จักไปปายหน้า เพราะฮับอาชญาต้านใจ๊ กันกลับคืนมา จักปาน้องไท้ เมือสู่บ้านเมืองคน ลูบหลังสั่งน้องตี้ในหอโขง แล้วจอมพระองค์ก็ออกจากห้อง